สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่อง X20A Gaming TV และเนื้อหาที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือทำไม iPhone X มือ 2 นะซื้อมาเล่นเกมแล้วไม่น่าซื้อเท่ากับ iPhone SE มือ 2 ในราคาที่ไล่เลี่ยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาตรงนี้กันเลยครับต้องยอมรับเลยนะครับว่า iPhone X ในอดีตนะครับตอนที่ออกตัวมาใหม่ๆเนี่ย CPU เขาเนี่ยใช้ชิป A11 Bionic นะครับแล้วก็เป็นตระกูล Bionic ตัวแรกด้วยนะที่ทาง Apple เนี่ยเขาได้ทำการตั้งชื่อนี้ขึ้นมา และตัวเครื่องนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ดีไซน์ยกใหญ่เลยครับนะเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาได้ทำการดีไซน์ใหม่เป็นรูปแบบสัดส่วนแบบเต็มจอนะครับไม่เหมือนตัวเก่านั้นที่เป็นขนาดจอแบบ 16:9 แล้วก็ความคมชัดของหน้าจอเนี่ยไม่ใช่ Full HD แบบธรรมดาครับแต่เป็น Full HD Plus เลยนะรอบนี้และแถมตัวแผงหน้าจอ iPhone X เนี่ยดันเป็น OLED อีกนะครับใครที่ซื้อเครื่อง iPhone X ตอนนั้นนะครับบอกเลยว่าทั้งลื่นทั้งแรงจอสีก็สวยนะครับเล่นเกมอะไรไม่มีสะดุดแน่นอนครับแต่พอมาปัจจุบันนี้นะครับเราก็เริ่มเห็นอาการเครื่องนะครับที่มันเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วอย่างเกมบ้านๆ ROV นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเล่นแล้วปรับภาพสุดได้ไม่มีสะดุดนะครับแต่พอมาปัจจุบันนี้โอ้โหปรับภาพสุดทีเล่นไปแป๊บเดียวเฟรมแกว่งตกขนาดไม่ได้บวกกันหนักๆนี่ก็ยังตกนะแถมมีคนเอาไปทดสอบมาแล้วว่านะครับตัว iPhone 8 Plus ที่ใช้ชิปตัวเดียวกันแรมเท่ากันเองเนี่ยกลับเล่นได้ลื่นกว่า ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้ iPhone X นะครับเล่นเกมกระตุกในสมัยนี้นะครับเพราะว่าตัวของหน้าจอ iPhone X นะครับดันเป็น OLED แถมความคมชัดภาพเนี่ยดันเป็น Full HD Plus อีกนะครับซึ่งไม่เหมือน iPhone 8 Plus นะครับที่ขนาดหน้าจอเขานะครับเป็น 16:9 แถมความคมชัดเขาเนี่ยเป็นแค่ HD เองนะครับก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม iPhone 8 Plus นั้นนะครับเล่นได้ลื่นกว่า ยิ่งถ้าใครเป็นสายเกมแบบ hardcore เล่น Genshin Impact Honkai Star Rail หรือเกมที่ออกใหม่ๆในปัจจุบันนี้นะครับบอกเลยว่า iPhone X เนี่ยไม่ควรซื้อมาเล่นแล้วเพราะด้วยขนาดหน้าจอของเขาแล้วก็กับกำลังการประมวลผลของตัวชิปเนี่ยไม่เหมาะกับการที่จะประมวลผลภาพขนาดนี้ในยุคสมัยนี้นะครับถ้าอยากเล่นเกมลื่นๆไปด้วยเนี่ยถ้าซื้อมาเล่นเกมก็คงดีแค่เรื่องจอกับขนาดหน้าจอนี่แหละครับมันก็เลยเป็นปัจจัยนะครับที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อมาเล่นเกมสักเท่าไหร่แถมราคา iPhone X มือ 2 นะครับก็ดันไปชนกับ iPhone SE รุ่นที่ 2 นะครับขนาดที่ความจุ 128 กิกอีกครับส่วนตัวต่อมานะครับตัวที่ผมเชียร์ให้ซื้อในปี 2024 นะครับก็จะเป็น iPhone SE รุ่นที่ 2 นะครับซึ่งราคามือ 2 ก็ตามที่ผมกล่าวไปนะครับมันชนกันเลยนะซึ่งถามว่าทำไมผมถึงเชียร์ตัวนี้มากกว่าก็เพราะว่าด้วยขนาดหน้าจอนะครับที่อยู่ในไซส์เล็กแต่ไม่ได้เล็กเท่ากับ iPhone 5 5S หรือตัวก่อนหน้านี้นะครับแถมนะครับเขายังได้ชิป A13 Bionic ซึ่งแรงเท่ากับ iPhone 11 มาใช้อีกแรมก็เป็น3กิกนะครับไม่ใช่2กิกเหมือนตัวเมื่อก่อนแล้วแล้วก็การเล่นเกมในปัจจุบันเนี่ยถือว่ายังทำได้ดีมากนะครับเอาไปเล่นเกมพวก Triple A บนโทรศัพท์ยังเล่นได้สบายไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Call of Duty Warzone หรือเกมที่ออกมาใหม่ๆในสมัยนี้ก็ถือว่ายังเล่นได้สบายมากเลยครับถ้าใครไม่ติดเรื่องหน้าจอที่มันเล็กไปนิดนึงนะครับส่วนข้อดีของ iPhone SE อีกอย่างที่ผมอยากเอามาพูดมากเลยก็คือเรื่องเวลาถ้ามันพังเนี่ยถ้าเราเอาไปซ่อมที่ร้านหรือที่ศูนย์เนี่ยราคาถูกนะครับไม่แพงส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับทั้งคู่นะครับหมดไวเหมือนกันเลยนะครับนะแต่ iPhone SE นะครับจะหมดไวกว่าเพราะว่าด้วยขนาดตัวเครื่องที่เล็กนะครับแบตเตอรี่ก็ต้องยิ่งน้อยเช่นกันครับโดยแบตตัวนี้ครับให้มาแค่ 1,800 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ 1,800 มิลลิแอมกว่าๆส่วน iPhone X นะครับความจุแบตเขาก็จะอยู่ที่ 2,700 มิลลิแอมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะราวๆนั้น ซึ่งถ้าใครเล่นเกมยาวๆนะครับก็ต้องซื้อ power bank พกกันไว้ด้วย ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังคิดไม่ออกว่าจะซื้อรุ่นไหนดีรุ่นไหนเหมาะกับตัวเองดีเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันเลยนะครับ ซื้อ iPhone X ในราคานี้ครับก็จะได้ความจุที่ 64 กิกแล้วก็มีฟังก์ชันสแกนใบหน้าเป็นตัวแรกอันที่สแกนใบหน้าได้แถมหน้าจอเขาเนี่ยดันเป็น OLED อีกนะครับจอใหญ่นะครับ 5.8 นิ้ว แต่ไม่ได้ขั้นที่ใหญ่มากนะแต่ก็ต้องแลกมากับนะครับการเล่นเกมที่อาจจะมีสะดุดบ้างกระตุกบ้างเกมใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับน้องสักเท่าไหร่นะใน iPhone X ส่วน iPhone SE 2 ก็ต้องขอบอกเลยว่าจุดเด่นหลักๆของมันก็คือเล่นเกมได้แรงเท่ากับ iPhone 11 แถมเกมใหม่ๆเนี่ยก็บอกว่ายังสู้ได้ชิวๆนะครับเล่นได้ชิวๆไม่มีสะดุดกระตุกแน่นอนนะครับอาจจะเป็นแค่กับเกมสูงๆขึ้นชื่อว่า iPhone SE แล้วนะครับก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าดีไซน์เก่าเนี่ยด้วยความที่หน้าจอมันเล็กมากเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานในสมัยนี้สักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมบางเกมนะครับที่อาจจะต้องใช้ภาพกว้างๆมุมมองกว้างๆในการเล่นนะส่วนถ้าใครเป็นคนสายเล่นเกมแล้วเน้นเสพตัวภาพที่แบบสีสันสดๆ iPhone SE ก็จะด้อยเรื่องนี้มากกว่า X อย่างแน่นอนครับ ด้วยความที่ว่าตัวของหน้าจอ iPhone SE นะครับเป็นแค่ HD นะครับไม่ได้ถึงขั้น Full HD เหมือนรุ่นพี่มันนะครับแถมอีกทั้งครับตัวของหน้าจอ iPhone SE เขาเนี่ยยังไม่ถึงขั้น OLED นะครับยังเป็นแค่ IPS ปกติอยู่ ซึ่งจะเสียเปรียบรุ่นพี่มากเลยนะครับในตรงส่วนนี้ แต่ข้อดีหลักๆสำหรับ SE เลยครับด้วยความที่ว่าดีไซน์เครื่องเนี่ยมันใช้อะไหล่เก่าดีไซน์ไม่ได้หวือหวามากนะครับจอก็เป็นจอแบบไม่ใช่ OLED นะครับอะไหล่ในการซ่อมเนี่ยก็จะถูกกว่าตัวชาวบ้านเขานิดนึงนะครับซึ่งถ้าใครไปใช้น้องเขาอย่างสะบักสะบอมแล้วเนี่ยแล้วถ้าเครื่องมันพังเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าเข้าศูนย์แล้วจะซ่อมแพงหรือเข้าตามร้านห้างทั่วไปกลัวว่ามันจะแพงก็หายห่วงได้เลยครับส่วนเรื่องดีไซน์นี้เรื่องความทนก็ไม่ต้องสืบนะครับเพราะว่าเขาได้ใช้ดีไซน์นี้มาเป็นเวลาทศวรรษได้แล้วนะครับก็เรื่องความทนเนี่ยถือว่าทนใช้ได้นะครับพังยากหลักๆของวันนี้คลิปเราก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนใช้รุ่นไหนอยู่ iPhone รุ่นไหนใช้แล้วดีก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับบอกกล่าวกันได้ว่าตัวนี้มีข้อเสียอะไรข้อดีอะไรสำหรับผมแล้วก็ยังไม่ได้แตะ iPhone มาเกือบทุกรุ่นนะสำหรับวันนี้นะครับตัวผมนะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ